สะดวกสบายทั้งเจ้าของและผู้เข้าพัก เพิ่มความสะดวกสบาย ปลอดภัย และภาพลักษณ์ที่ทันสมัยให้กับโรงแรมหรือห้องพักของคุณ เปลี่ยนทุกห้องให้กลายเป็นพื้นที่อัจฉริยะ โดยโซลูชันครบวงจรจาก Greatlock เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้เข้าพักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องปลาและช่อง Great Lock Channel กันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพาไปดูโซลูชันการทำงานของระบบ Hotel Lock on Cloud กันค่ะ ระบบ Hotel Lock on Cloud ของทาง Great Lock นั้น จะเป็นระบบที่สามารถทำการเช็คอินได้หลายรูปแบบ เพิ่มความสะดวกสบายในการเช็คอินเข้าห้องพักให้กับผู้เข้าพัก โดยทางหน้า front จะทำการตีเช็คอินที่ตัวออกบัตร ตามระยะเวลาที่ทางลูกค้าเข้าพัก อีกทั้งเจ้าของห้องยังสามารถเช็คอินโดยการส่ง e-key ให้กับผู้เข้าพักได้อีกด้วยค่ะ ทำให้สามารถเช็คอินจากที่ใดก็ได้ ผู้เข้าพักจะสามารถปลดล็อกได้โดยการใช้บลูทูธค่ะ และยังสามารถใช้งานร่วมกับประตูทางกั้นโซนต่างๆ หรือระบบลิฟต์อีกด้วยนะคะ เมื่อผู้เข้าพักถึงหน้าห้องสามารถทาบบัตรหรือเปิดผ่านบลูทูธเพื่อปลดล็อกประตู ระบบตัดไฟจะถูกเปิดให้อัตโนมัติ โดยจะมีตัว Door Sensor เป็นตัวสั่งเปิดไฟภายในห้องพักให้กับรีเลย์และอินฟราเรดเพื่อตรวจจับสถานะ หากไม่มีผู้เข้าพักในห้อง ระบบไฟจะตัดอัตโนมัติค่ะ อีกทั้งยังมีระบบ Master Switch สำหรับควบคุมแสงสว่างภายในห้องพัก แบบแยกโซนต่างๆ ป้ายประกาศหน้าห้องพัก ด้านหน้าจะแสดงโลโก้ของทางโครงการ สถานะเข้าพัก และกริ่ง ด้านในสามารถแสดงสถานะ Do not disturb ห้ามรบกวน หรือ Clean เพื่อต้องการแม่บ้านทำความสะอาด ยกระดับความปลอดภัย เพิ่มความสะดวกสบาย สะท้อนภาพลักษณ์ที่ทันสมัย โดยโซลูชันครบวงจรจากทาง Greatlock ค่ะ สนใจติดต่อฝ่ายขายหรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตามข้อมูลนี้ค่ะ